สวัสดีในตอนเช้านะครับ วันนี้เป็น วันที่ 4 ของการเดินทางแล้ว สำหรับการเดินทางกรุงเทพ-เบตงนะฮะ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 4 ก็กับบรรยากาศที่บ้านลุงผมเอง ที่ตำบลกาลเกต อากาศดีเลยตอนเช้าเมื่อวานฝนตก เมื่อวานทำบุญเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะต้อง เดินทางกันต่อนะฮะ ก็เหลือระยะทางประมาณ 400 กิโลเมตร จากที่บ้านตำบลกาลเกตเนี่ยไปยังแคมป์วิวน้ำที่เรา จองที่กางเต็นท์ไว้ อำเภอเบตง เดี๋ยววันนี้เราทำธุระกันเสร็จ ก็เดี๋ยวเราต้องไปกันต่อ ต้องเดินทางกันต่อ โอเคเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวตัวเองก่อนแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็เตรียมเสื้อผ้า กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางกัน โอเค เจอกัน จริงๆไม่อยากไปเลย มันพอได้อยู่แล้วมันก็ไม่อยากไป
นานนานนาน
ก่อนเดี๋ยวพาหน่อย มา ถึงแล้วครับ ดูแลตัวเองนะเดี๋ยวพานะเดี๋ยวต้องไปก่อนเดินทางต่อ สวัสดีครับ ไปเปียพี่ไปละสวัสดีค่ะ
เอา
ไม่ไรอ่ะ
ตายแล้วนะ
ไม่ไร พี่พร ดีฮะ
เดินทางโชคดี
มาก่อนหน่อยดิ มาดิ โอ้โห
คนบ้าเลย
มากอดหน่อย ดูแลตัวเองนะพี่คิดถึงคิดถึงอย่าเซลให้มันว่าแล้วเราเนี่ย มันไส้เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ลุกมาเซลเราอยู่นั่นแหละไม่ไรสวัสดีครับ มากอดหน่อย
มันปักหมุดตรงไหน
ครับ
เดินทางกลับก็แวะนี่หน่อย
โอเคมาได้ก่อนหน่อย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณมากพี่ที่ดูแล ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ หน้าสวัสดีครับ
ครับครับ
ไม่เองสวัสดีฮะ
ดีนะดูด้วยนะ
มาแล้ว
จริงๆมันก็ยากที่จะทำใจเวลาที่เราต้อง แบบ จากญาติพี่น้องนะ แต่ว่าเราต้องเดินทางกันต่อแล้ว ตอนนี้เราก็เข้าเขตสงขลามาแล้วนะครับ ก็จังหวัดต่อไปจะเป็นจังหวัด ปัตตานี ดูเหมือนว่าฝนจะมาต้อนรับเราอยู่ด้านหน้า ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า หวังว่าคงยังไม่เปียกแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อแล้ว ตอนนี้บ่าย 3 โมงแล้ว หวังว่าคงจะถึงยะลาไม่มืดเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อ ดีครับวันนี้รู้สึกเต็มถังเลย
20เต็มถังนะคะ
ครับผม
มาจากไหนเอ่ย
กรุงเทพครับ เอ้ยลงเบตงใช่เส้นนี้วิ่งยาวๆเลยไหม
ใช่ค่ะตรงไปเลย
ยาวๆเลยใช่ไหม มันมีปั๊มตลอดทางไหมฮะหรือว่าไม่ทราบเหมือนกัน
ข้างหน้ามันจะมีปั๊มอีกมันจะมีเป็นเรื่อยๆแต่ว่ามันจะห่างกันมาก
ประมาณกี่กิโลฮะ100 โลได้ไหม
จากนี้ จากนี้ไปก็อยู่ข้างหน้าอยู่ ขวามือ ถนนขวามือแล้วก็ตรงไปอีกมันจะอยู่ซ้ายมือ
ไม่ทันลองนับไปก่อน
ไปเที่ยวเบตงเหรอ
ครับ ใช่ใช่ โอเคขอบคุณครับ
มีแกเข้าไป
ทะเลสาบสงขลา ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดปัตตานี สถานีต่อไปนะครับจังหวัดยะลา ป้ายหน้าเลี้ยวซ้ายนะฮะ ถามหน่อยฮะพี่ พอดีผมจะไปเบตงฮะ ผมวิ่งทางนี้ได้ใช่ไหม ก็
เราจะไปเบตงใช่ไหม
ครับ
แล้วมี GPS ไหม GPS
มี GPS มันให้วิ่งข้างในอ่ะ
อ๋อ GPS พอดีไปถึงสามแยกใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลย
เลี้ยวซ้ายเลย
เลี้ยวซ้ายก็ออกซีเลนเลย
อ๋อจะออกถนนใหญ่
แล้วออกซีเลนก็อยู่เติมไปตรงเลย
อ๋อ คือแยกหน้าเลี้ยวซ้าย
ไปเจอสามแยกนะ
ครับผม
ไปเจอสามแยกนี่นะสามแยกข้างหน้านู่น
ครับ อ๋อไม่ใช่แยกนี้
สามแยกมันมีร้านช่าง มอเตอร์ไซค์
ครับผม
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ก็ตรงเลย
อ๋อ
ตรงก็ไปถึงสี่เลนเลยเอาถนนใหญ่เลยแล้วก็ยูเทิร์นไปก็
ออกถนนใหญ่เลย อ๋อโอเค
ไปตรงเลย
ครับครับ
ไปตรงไปตรงเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 20เต็มถังครับพี่ อันนี้ผมอยู่ตัวเมืองยะลายังพี่
นี่อยู่ในเขตอำเภอและอำเภอโกบินัง
อ๋อ
เขตยะลาเหมือนกันแต่เขตอำเภอโกบินัง
อ๋อ
ยะลานู่น
อ๋อ เลยมาแล้ว
เดินมาเลย
อ๋อ
ไปไหนครับนี่ไปไม่ตรง
ไปเบตงครับพี่อ้าวทำไมถึงรู้
เมื่อเช้าสองคันแล้วมาจา
อ๋อ เมื่อเช้าก็มีมาเหรอ
ก บุรีรัมย์มาจาก นะ ตรงนู้นแถวนู้น บุรีรัมย์ว่าอะไรไม่รู้ตอนเช้า
อ๋อ
เช้ามืดๆน่ะตี 6 ตี 5
อ๋อครับ
สองคันมาไปเบตงกัน80
ครับผม อันนี้ฮะพี่
เอามาจากสระบุรีสองคันเมื่อเช้าสระบุรีสองคัน
อ๋อ อันนี้100ไม่ต้องทอนให้
<laughs> โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ โชคดีครับผม
ครับผมขอบคุณฮะ
มาจากไหนครับพี่จังหวัดไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพอ๋อนึกว่ามาจาก เมื่อเช้ามาจากสระบุรีสองกัน
อ๋อใกล้ๆกันอยู่
อ๋อ
ครับผม
ไปเบตงหมดไปกี่ร้อยน้ำมัน
อ่า
1,100ได้ยัง
ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้ว
<laughs>
ไป700อยู่ตรงนครศรี
ไปกี่วันเบตงครับพี่
มา
ไปกี่วัน
เบตงวันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลงไปไล่ไปเรื่อยๆฮะ มานอนเรื่อยๆใช่ครับผม
ข้างที่ไหนนอนที่นั่นเลย
โอเคครับผม
ครับขอบคุณนะพี่แล้วเข้าไปนี่มันมีปั๊มอยู่ปะ
ขอบคุณครับ มีข้างหน้ามีแต่นางตาแต่นาง
มีเรื่อย
ตาแล้วก็ทางโต
ตามีนางตาตันโต
ท้ายนะ
สุดท้ายแล้วตันโตสุดท้ายแล้ว
ๆอีกปั๊มหนึ่งสุดท้าย
สุดท้ายทานโต
อ๋อโอเคฮะ
ทานโตใกล้ใกล้เบตงนั่นแหละทานโตนะใกล้เบตงนั่นแหละ
อ๋อโอเคพี่ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็จอดพักข้างทางก่อน เมื่อกี้จะเติมน้ำมันใส่ถังก็ปั๊มก็ปิดไป1 ทุ่มปั๊มปิดแล้วนะ ปั๊มปตท.สุดท้ายก่อนเข้าเบตง บอกเลยว่าแบบ คือถ้าตอนกลางวันน่ะ มันน่าจะขี่โอเคเลยแหละ เพราะว่าบรรยากาศมันค่อนข้างดี เป็นป่าเป็นเขาตลอดทางอ่ะ บรรยากาศดีมาก แต่นี่ไม่ไหวขี่กลางคืนแบบทรมานอ่ะ คือ โหทางคดเคี้ยวด้วยฝนตกด้วยถนนแฉะน้ำไหลลงมาอีกวิสัยทัศน์ในการมองก็ค่อนข้างยาก เดี๋ยวเราต้องลุยต่อแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มดึกแล้วทุ่มครึ่งแล้วรถบนถนนก็แทบจะไม่มีแล้วมีวิ่งกันปะปายเป็นรถชาวบ้านอะไรเงี้ย ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ 25 กิโลสุดท้าย คือทางโหดเอาเรื่องมากอ่ะทั้งขึ้นเขาลงเขาแล้วก็เป็นทางคดเคี้ยวทางโค้ง และอีกอย่างไฟทางไม่ค่อยมีด้วยอ่ะวิสัยทัศน์เรามองค่อนข้างที่จะยากมาก แต่ยาง Pirelli Diablo Rosso Sport ก็ทำได้โอเคนะ การเข้าโค้งใน พื้นที่ที่เป็นพื้นเปียกก็ยังถือว่าเอาอยู่นะ นี่สภาพถนนที่เป็นแบบพื้นเปียกน้ำไหลผ่านอะไรเงี้ย ก็เวลาเข้าโค้งก็ยังไม่เจออาการที่ว่าออกลูกสะบัดหรืออะไรนะ ก็ได้นิ่งๆด้วย ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวสำหรับถนนเปียก โอ้ โค้งยูเทิร์นเลยอ่ะ ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยในเวลา สองทุ่มห้า นาทีนี่เพิ่งถึงสดๆร้อนๆเลย ยังไม่ได้ขนของลงเลย ของคนท้ายรถ ที่นี่ก็คือ แคมป์วิวน้ำนะตรงทางขึ้นไอโยเวงเลย ก็เป็นกม.ที่32นะฮะ ชื่อ River Camp หรือแคมป์วิวน้ำนั่นเองอันนี้คือ ด้านบนเนี่ยจะเป็นที่ที่เรากางเต็นท์แล้วก็มันจะมีโซนด้านล่างด้วยนี่ นะ เนี่ยตรงนู้นนะข้างล่าง ติดลำธารเลยตรงนั้น นี่ก็ข้างบนมีหลังคาให้ ใครที่แบบว่า ไม่มีไฟชีตไม่มีอะไรเงี้ย กลัวฝนก็ข้างบนเลย อันนี้สถานที่กางเต็นท์แค่40 บาทเองนะครับ กางเต็นท์40 บาทนะ พี่เขาใจโคตรใจดี พูดดีด้วย เดี๋ยวนะ40 บาทแล้วก็มีพัดลมให้นะ มี ปลั๊กไฟให้นะ40 บาท แล้วก็ยังมี Wi-Fi ให้ใช้อีกด้วย มีอุปกรณ์ คืออุปกรณ์อะไรขาดอ่ะอุปกรณ์กางเต็นท์ขาดก็ตรงนู้นเลยห้องตรงเนี้ยพี่เขาบอกมีอุปกรณ์ให้ใช้ด้วยให้ใช้พร้อมเลยฟรีนะฮะ เสียแค่ค่ากางเต็นท์40 บาทเมื่อกี้ขี่รถมา โหแบบฝนตกแล้วทางโคตรแฉะบอกเลยว่าทางโหดเอาเรื่องเลยเพราะว่าโค้งเยอะมากคดเคี้ยว แล้วก็ฝนตกน้ำไหลตลอดทางเลยถนนก็เปียก ไฟบนถนนก็ไม่ค่อยมีโหแบบวิสัยทัศน์ค่อนข้างแย่ ก็ทางโหดเอาเรื่องเลย ทำเวลาไม่ได้เราก็ทำเวลาไม่ได้เนี่ยถึงกว่าจะถึง แต่พอเข้ายะลามาคือรถเงียบเลยนะตอนเย็นหลังจาก6 โมงอะ เงียบรถแทบจะไม่มีเลยมีแค่รถชาวบ้านที่แบบ ขี่ก็แก๊กประมาณ 4-5 คันอะไรเงี้ยเจอที่เราเจอมอเตอร์ไซค์แทบ ก็แทบไม่มีเลย เงียบเงียบ เงียบพอสมควร อากาศที่นี่ก็ค่อนข้างเย็นนะ เป็นเพราะว่า ฝนเพิ่งลงไปด้วยหรือเปล่า อากาศค่อนข้างเย็น แล้วตอนที่ขี่มาเมื่อกี้ หมอกลงแล้วอ่ะ โห สุดยอด พรุ่งนี้เช้าน่าจะ ได้เห็นทะเลหมอกกันบนไอเวงแหละ โอเคเดี๋ยวขอตัวไป กางเต็นท์แล้วก็ทำธุระอาบน้ำก่อน